ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกวันนะเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมแล้วนะก็ยังมีบอลมาลีกละคู่นะก็ตามนี้เลยมีไล่ตั้งแต่เที่ยงคืน สี่สิบห้า นะก็เป็น ทางฝั่งกัลโช่ซีรีเอเป็นซาสซูโอโลเจอกับสเปเซียก็ทางบุนเดสลีกาช่วงตีสองครึ่งก็จะเป็นโบคุมเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคส่วนคู่ตีสามเป็นพรีเมียร์ลีกนะเป็นวูฟเจอกับทางลีดนะก็จะเป็นบอลค่อนข้างเล็กหน่อยนะวันศุกร์ก็จะไม่มีบอลแม่เหล็กบอลทีมใหญ่ๆนะก็เป็นบอลเล็กๆธรรมดาสำหรับคืนวันศุกร์นะ ส่วนฟุตบอลใหญ่ๆก็จะไปนู่นแหละอัดแน่นในวันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอกจากสามคู่ที่ดูมาคู่นี้ก็น่าจะดูดีสุดแล้วนะทางฝั่งพรีเมียร์ลีกเป็นวูฟเจอกับลีดวันนี้วูฟเล่นในบ้านโมเลนิวกาวนะเตะกันเวลาตีสามลีดไปเยือนเดี๋ยวมาดูกันมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้กันบ้างวูฟกับลีดวันนี้เตะกันที่บ้านของวูฟนะอุณหภูมิเจ็ดองศาอากาศก็ค่อนข้างดีเลยนะวันนี้เตะเป็นบอลดึกนะบอลหัวค่ำนะของทางที่นู่นนะก็จะอยู่ราวๆตีสองตีสามบ้านเราวันนี้มาดู head to head กันก่อน head to head ที่เจอกันมาหกแมตช์ล่าสุดนี่โอ้โหเป็นวูฟทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยวูฟชนะไปห้าแล้วก็เสมอหนึ่งเสมอหนึ่งก็คือนัดที่แล้วที่เจอกันมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะบ้านของลีดเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง แต่ก่อนหน้านั้นนี่วูฟเก็บชัยชนะมาห้านัดรวดเลยชนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะก็คือดูแล้วลีดนี่เพิ่งยิงได้สองลูกเองในหกนัดหลังสุดที่เจอกับวูฟนะวูฟกองหลังเหนียวอยู่แล้วนะลีดกองหน้าก็ยังไม่ค่อยดีแต่ว่าลีดเพิ่งฟื้นมานะก็คือเพิ่งเสมอกับวูฟได้นัดเดียวนัดล่าสุดนะเดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันก่อน ตารางคะแนนนี่วูฟนี่ยังปลอดภัยแล้วเนาะตอนนี้วูฟก็ยังมีลุ้นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบอลยุโรปอะไรพวกนี้เป็นห่างๆแหละตอนนี้อยู่ที่แปดนะตามหลังที่ห้าแมนยูอยู่สี่แต้มนะแข่งเท่ากันก็ถือว่าไม่ห่างนักนะยังได้ลุ้นอยู่สำหรับวูฟนะแล้วก็พวกสเปอร์พวกเวสต์แฮมนี่ก็ยังพอได้ลุ้นนะแต้มตามที่ห้าแมนยูอยู่แค่สองแต้มแล้วก็สี่แต้มตามลำดับส่วนลีดนี่ก็ยังอยู่ในโซนอันตรายเหมือนเดิมแม้ว่านัดที่แล้วจะฟื้นขึ้นมานิดๆนะตอนนี้ลีดอยู่ที่สิบหกมียี่สิบหกคะแนนจากยี่สิบเก้านัดค่อนข้างไกลจาก ที่สิบห้าเลยนะเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่สิบห้ามีสามสิบแต้มลีดมียี่สิบหกนะตามอยู่ตั้งสี่แต้มนะเอเวอร์ตันมี ยี่สิบห้า วัตฟอร์ด ยี่สิบสอง เบอร์ลี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็นอริชนี่ท่าทางจะไม่รอดนะมี สิบเจ็ด แต้มเท่านั้นเอง นี่คือตารางคะแนนของทั้งคู่นะวูฟอยู่ที่ แปด ลีดอยู่ที่ สิบหก มาดูฟอร์ม หก แมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมกัน ทางฝั่งวูฟแฮมตัน หก แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ สาม แพ้ สาม นะก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ยังมีแพ้กับ ชนะสลับสลับกันไปนัดล่าสุดนี้ชนะเอเวอร์ตันมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะวัตฟอร์ด สี่ประตูต่อศูนย์ มีแพ้คริสตัลพาเลซ สองศูนย์ แพ้เวสต์แฮม สองศูนย์ แพ้อาร์เซนอล สองหนึ่ง แล้วก็มีชนะเลสเตอร์ สองหนึ่ง นะก็คือแพ้ สาม ชนะ สาม แต่ดีหน่อยตรงที่ สอง นัดหลังสุดนี่ชนะมาตลอดแล้วก็เป็น clean sheet นะไม่เสียประตูเลยชนะวัตฟอร์ด สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะเอเวอร์ตันไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งลีดนี้ก็คือแพ้มายาวๆเลย ห้า แมตช์แล้วก็เพิ่งมาชนะแมตช์ล่าสุดนี่นะก็คือชนะนอริชนะก็อยู่ในทีมโซนตกชั้นด้วยกันนัดล่าสุดชนะนอริช สองหนึ่ง นะแต่ ห้า นัดก่อนหน้านั้นนี่คือแพ้มารวดนะแพ้แอสตันวิลล่า สามศูนย์ แพ้เลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ แพ้สเปอร์ สี่ศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล หกศูนย์ แล้วก็มีแพ้แมนยู สี่ประตูต่อสอง ก็ฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่นะนัดที่แล้วชนะได้ก็คือชนะนอริชนะเล่นในบ้านด้วยนะก็นี่คือฟอร์มของทั้งสองทีมในหกแมตช์ล่าสุดมาดูประตูได้เสียกัน วูฟแข่ง สามสิบสาม นัดยิงได้ สามสิบแปด เสีย ยี่สิบหก ประตูได้ไม่เท่าไหร่นะแต่ประตูเสียนี่สวยเลยนะระดับหัวแถวเลยนะเสียเฉลี่ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ประตูต่อนัดเท่านั้นเองส่วนลีดนี่ สามสิบสาม นัดยิงได้ สามสิบสี่ ก็พอๆกันนะยิงได้น้อยกว่าวูฟหน่อยแต่ประตูเสียนี่ค่อนข้างเยอะเลยประตูเสียนี่เสียเฉลี่ยนัดละ สอง ประตูเลยสำหรับลีดนะเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนของนัดนี้กันหน่อยวูฟนี่ค่อนข้างครบเลยนะมีวังฮีชานนะที่ต้องเช็คฟิตแล้วก็เนลสันเซเมโดกับฮัวเวอร์นะที่ยังลงสนามไม่ได้ก็เป็นตัวสำรองทั้งคู่นะสำหรับฮัวเวอร์กับเนลสันเซเมโดข้างหน้าวังฮีชานก็ อาจจะต้องเช็คฟิตนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ลงสนามได้สำหรับวังฮีชานศูนย์หน้าชาวเกาหลีส่วนทางฝั่งลีดตัวเจ็บก็ยังยาวพลืดอยู่เลยนะไล่ตั้งแต่เฮลจูเนียร์เฟอร์โปเลียมคูเปอร์ไทเลอร์โรเบิร์ตแล้วก็มิดฟิลด์ตัวหลักเลยนะคาวินฟิลิปก็ยังเจ็บลงสนามไม่ได้แล้วก็โรดิโก้ก็ยังมีอาการเจ็บอยู่นะอย่าง ห้าสิบห้าสิบ นะสำหรับโรดิโก้เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลูกทีมของบูโนลาสในนัดนี้นะ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะโกเป็นซานะ เซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็นโรแมงซาอิดคอนเนอร์โคดี้แล้วก็คิวแมนสามตัวนะยืนคู่กันมายาวตั้งตลอดฤดูกาลนี้เลยนะมีแบนบ้างแต่ไม่มีเจ็บเลยนะสามตัวนี้กำลังฟิตเลยซาอิดโคดี้แล้วก็คิวแมนมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นเดนดอนเคอร์กับรูเบนเนเวสทางฝั่งซ้ายเป็นอัตนูรี่ทางฝั่งขวาเป็นจอห์นนี่มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวเป็นเนโต้กับโพเดนนะข้างหน้าเป็นลาอุนฮิมิเนสศูนย์หน้าชาวเม็กซิโกนะส่วนทางฝั่งลีดยูไนเต็ดมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นเอียนเมสเซียร์นะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นยอเรนเต้กับบัตกาลสเตาทางฝั่งซ้ายเป็น จวดดาลลัสทางฝั่งขวาเป็นลุคไอลิงนะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นฟอร์ชอกับโรบินคอกมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นลาฟินยามาตูอุตคริสแล้วก็ดันเน่เจมนะข้างหน้าเป็นเกลฮาร์ดนะก็หายไปอีกแล้วสำหรับแบมฟอร์ดนะแบมฟอร์ดกลับมานัดที่แล้วนัดนี้หายไปอีกแล้วสำหรับศูนย์หน้าตัวเก่งของลีดนะก็ยังไม่มีแบมฟอร์ดลงสนามในนัดนี้นี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามเดี๋ยวเรามาดูราคาของคู่นี้กันหน่อยราคาของคู่นี้เปิดมาให้เจ้าบ้านวูฟต่ออยู่ปอนะสกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งเดี๋ยวมาดูกันจากข้อมูลทั้งหมดนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนวันนี้ก็ยังชอบใจไปทางเจ้าบ้านนะเจ้าบ้านวูฟเวอร์แฮมตันนะก็ดูทรงโดยรวมแล้วดีกว่าทางลีดทุกอย่างนะทั้งฟอร์มการเล่นล่าสุดแล้วก็ทาง Head to Head ที่เจอกันมานะเป็นทางฝั่งลีดไม่เคยชนะได้เลยหกแมตช์ล่าสุดนะแล้ววันนี้วูฟเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นนะข้างหน้านี่ก็ต้องลุ้นนะว่าวูฟจะยิงได้หรือเปล่าแต่คิดว่าเคาะกันไปเคาะกันมาวูฟน่าจะมีโอกาสสูงกว่าลีดนะลีดกองหลังช่วงนี้ไม่เอาไหนจริงๆนะเจอนอริชนัดที่แล้วก็ยังโดนเลยนะเจอทีมใหญ่ๆนี่โดนสี่โดนห้านะกองหลังลีดไม่ค่อยดีแล้ววันนี้ข้างหน้าของลีดแบมฟอร์ดหายกลับมานัดที่แล้วนัดนี้ก็เจ็บกลับไปอีกแล้วก็ไม่น่าจะมีสกอร์สำหรับลีดในนัดนี้นะวันนี้ลุ้นวูฟเบียดชนะดีกว่าวันนี้วูฟต่อแค่ปอนะไม่ถึงครึ่งลูกวูฟต่อปอผมเลือกวูฟแฮมตันดีกว่านะวันนี้เลือกวูฟแฮมตันราคาปอนะเดี๋ยวมาดูสองคู่ที่เหลือกัน คู่แรกเที่ยงคืนสี่สิบห้านะเป็นฟุตบอลเกาโชซีรีเอนะเป็นซาซูโรเจอกับสเปเซีย ซาซูโรตอนนี้อยู่ที่สิบส่วนสเปเซียอยู่ที่สิบห้านะก็อยู่กลางตารางค่อนข้างไปทางท้ายตารางทั้งคู่นะมาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยเจอกันห้านัดหลังสุดนี้เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านซาซูโอโรทำได้ดีกว่านะซาซูโอโรชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็ทางสเปเซียชนะได้หนึ่งนัดแต่นัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เสมอกันมาสองประตูต่อสองพูดถึงฟอร์มโดยรวมของสองทีมซาซูโอโรนี่ห้าแมตช์ล่าสุดนี้เจ๋งเลยนะชนะสามเสมอสองนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งเสมอซาลานิตาน่า สองสอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสวยเลยอยู่ดีๆไปชนะอินเตอร์ สองศูนย์ ชนะฟิออเรนติน่า สองหนึ่ง นะแล้วก็มี ชนะเวเนเซียไป สี่หนึ่ง เรียกว่าก่อนหน้า แมตช์ที่จะเสมอกับซาแลนิตาน่าเนี่ยชนะรวดมาทั้งสามแมตช์เลยแล้วก็เป็นฟอร์มที่ดีของทางซาซูโอโลนะส่วนสเปเซียฟอร์ม ห้าแมตช์หลังสุดก็ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะชนะ หนึ่งนี่ก็คือชนะนัดล่าสุดนะชนะ ไกยารี่ไป สองศูนย์ แต่ก่อนหน้านั้นนี่คือไปเยือนยูเว่นะแพ้ยูเว่แค่ลูกเดียวนะสเปเซียก็ถือว่ายังเล่นได้ไม่ขี้เหร่จนเกินไปนะสำหรับสเปเซีย วันนี้ผมมองนะว่าซาซูโอโลกับสเปเซียนี่เกรดชั้นเนี่ยบอลไม่ต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่ตอนนี้ฟอร์มของซาซูโอโลดีกว่าค่อนข้างเยอะนะวันนี้ซาซูโอโลต่อราคาลูกหนึ่งนะโอ้โหผมมองว่าบอลเกรดเดียวกันเนี่ยต่อเต็มที่ก็ครึ่งลูกนะบอลเกรดเดียวกันอย่างนี้ต่อหนึ่งลูกนี่ผมถือว่าแพงไปนะวันนี้ผมเลือกลองไปทางสเปเซียทีมเยือนส่วนอีกคู่หนึ่งช่วงตีสองครึ่งเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันโบคุมเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัควันนี้เล่นกันที่บ้านของโบคุมนะอันดับในตารางของทั้งสองทีม โบคุมอยู่ที่สิบเอ็ดนะกลัดบักอยู่ที่สิบสามนะฤดูกาลนี้กลัดบักเล่นได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะตอนนี้หลุดมาอยู่อันดับที่สิบสามของตารางเลย Head to Head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะก็เป็นโบคุมชนะได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็กลัดบักชนะได้สองเรียกว่าสูสีกันมากเลยส่วนฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านโบคุมก่อนเจ้าบ้านโบคุมห้าแมตช์หลังสุดนี้ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะก็ไม่ค่อยดีนะนัดล่าสุดนี้เพิ่งไปเยือนไอทักแฟรงก์เฟิร์ตก็แพ้แฟรงก์เฟิร์ตมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางทีมเยือนกัตบักนะกัตบัก ห้าแมตช์หลังสุดนี้ก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเหมือนเหมือนกันนะส่วนนัดล่าสุดนี้กัตบักไปชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้สองประตูต่อศูนย์นะวันนี้ราคาให้ทางกัตบักทีมเยือนไปต่ออยู่ปอนะดูตัวผู้เล่นนิดหนึ่งแน่นอนแหละทางตัวผู้เล่นของกัตบักเนี่ยดูชื่อชั้นน่าจะคุ้นกับเรามากกว่านะทั้งเอมโบโลมาเซียสกินเทอร์มาตินเครเมอร์อะไรพวกเนี้ยน่าจะคุ้นกว่าแต่ว่าฟอร์มหลังๆเนี่ยกัตบักไม่ค่อยดีเลยดูอันดับในตารางก็ได้นะอันดับในตารางตอนนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อยู่กลางๆค่อนข้างท้ายไปทางท้ายของตารางเลยกัตบักฟอร์มไม่ดีนะตัวผู้เล่นดีแล้ววันนี้มาต่ออยู่ ปอนะมาเล่นในบ้านของโบคุมนะคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะตามสถิติที่ผ่านมาวันนี้ผมเลือกเชื่อไปทางเจ้าบ้านโบคุมนะให้ลองเจ้าบ้านโบคุมราคาปอส่วนคู่สุดท้ายก็เลือกไปแล้วนะเลือกวูฟนะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีสามคู่คู่แรกซาซูโรเจอกับสเปเซียซาซูโรต่ออยู่หนึ่งลูกผมให้ลองสเปเซียคู่ที่สองโบคุมเจอกับกลัดบักกลัดบักต่ออยู่ปอนะผมให้ลองทางโบคุมคู่ที่สามวูฟเจอกับลีดวูฟต่ออยู่ปอนะผมให้ต่อวูฟนะก็สามคู่ตามนี้เลยสเปเซียโบคุมแล้วก็วูฟ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีแอดด้วยนะ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยผมช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะเนี่ยผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรกันหรือเปล่านะส่วนช่องทางในการติดต่อผมก็มีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยนะติดตามกันได้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันนะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ